เฮ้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  ถึงวัดแล้วนะครับ ขบวนล่าสุดนะครับ เดินทางเข้ามาถึงวัดแล้วนะครับ แห่เข้ามาถึงวัดแล้ว นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ สดๆล่าสุด โอ้วัดแตกนะครับ วัดแตก คนเยอะมากนะครับผม โอ้ลำสวยมากนะครับ มาสุดยอดมา แก้วแก้วแก้ว ดูบรรยากาศที่วัดนะครับ เดี๋ยวให้ดู รอบๆเลยนะครับผม ฝั่งนี้นะครับก็เป็นโรงทานนะครับฝั่งนี้เป็นโรงทาน โรงทานนะครับ FC เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับบรรยากาศสดๆนะครับ สดๆที่วัดโพนสว่างนะครับ สนุกมากนะครับ สนุกมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ อนุโมทนาสาธุกับสายบุญทุกๆท่านนะครับ เต้นหน่อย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 เจ้าเจ้าเต้นหน่อยเจ้า โอ้ยยังไม่เต้นเลยค่อยเต้นหลายแล้ว เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับวัดแตกนะครับวัดแตก FC วัดแตกแล้ว เฮ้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  ถ่ายป่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้สวยงามมากนะครับ นี่ครับลุงกับป้านะครับ เอาโยกโยกหน่อยโยกหน่อยโยกหน่อย โยกมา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  เอา เอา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  เอา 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 แจ๋ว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  นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ สนุกมากนะครับ ม่วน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 
ฮะ ม่วนเมื่อกี้นั่งทั้งรถไงเมื่อกี้
เอาแล้วป้าแต๋นป้าแต๋นเหลือลุงนะครับตอนนี้เหลือลุงนะครับเดี๋ยวให้ลุงวางผ้าไตรก่อนนะครับผม
ดูนี่ดูนี่ดูป้าฟื้น นั่งบนรถมาไง ฮะไม่ได้พูดจะบ้างไงหรอ ม่วนข้างบ่
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอ็มขับรถทางใต้ไปนะ
อะไรก็
ทางใต้ไปนะ
ตัดเลยป่ะ
ตัดเลยมาไปต่อที่หลังดอก